กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านเนาะที่เขามาหับส้ม ส่องน้องข้าวนำโซกยำแรงๆพี่น้องเอ้ยเฮาก็มีเมนู ปิ้งปลาพี่น้องแล้วก็ แม่ใหญ่จืด เห็ดหน่อไม้เนาะ
น้องสบายดีกำลังปอกหน่อไม้
แม่น
หน่อไม้กับบ่หลายดอกแม่ใหญ่จืดไปหาเสานี่กับบ่ได้มีไฟป่าหยังดอก แม่ใหญ่จืดไปผู้เดียว นี่เฮ็ดแม่ใหญ่จืดไปหาเสา
เห็ดเพิ่นพาเมื่อเช้านี่อันนี้เนาะ เห็ดไข่บ่ใหญ่
เฮ็ดละโงก
เห็ดละโง่พอดีแหละเฮาสิล้างป่น
เฮ็ดไข่มีแต่เฮ็ดไข่นี่ม่วนนี่เฮ็ดไข่เฮ็ดไข่
แม น แม่น งามๆพี่น้องเอ้ย
ล้างขี้คน
นึ่งข้าวสุกแล้วเฮาก็สิล้างป่นเพราะว่า พี่น้องแล้วก็มีอันนี้ ปิ้งเมนู ปิ้งก็คือปลาแก้มบุมกับกิกี้ไปสีดเบ็ด สองไก่น้องน้องน้องตะนำ สามคนสุเพิ่นไปสีด เฮาก็สิมาปิ้งยำ ปิ้งกินแรงเนาะกับแกงหน่อไม้นี่
เอาไว้ยกปลาหน่อยไอ้น้อยมา
แม่น
ล้างเฮ็ดใส่กระต้อไว้มันแห้ง ตากยามแรงๆเนาะแต่เว้นสิตกดินน่ะเด้
แม่น
6 โมงแรงพี่น้อง
เฮาก็สิล้างเฮ็ดจ้ะ
มันจะเอาอยู่บ่ หมูสะนั่นเลย
ยังยาย
หมูสะเอาอยู่บ่
ฝนตกเปียก ข้างก็เปียกเปื้อนเบิด
น้ำเปียก
สบายดีพี่น้องล้างเฮ็ดนำกันเด้อยามมื้อแลง กับแม่ใหญ่จืดพี่น้องเอ้ยโอ๊ย
แต่เป็นกระตกดินแต่ว่า เฮ็ดกินกับบ่ทันแล้วมันค่ำเลย
แม่น ไปหาเท่าได้ยายเฮ็ดนี่
โอ้ยทางเทิงพูนทางโคกคน ไปผู้เดียวเฮ็ดกระเบิดแล้ว
แม่นมันห่วยเลยเนาะ เฮ็ดก็ห่วยเลย
ออกลายมือนะเบิดแล้วเฮ็ด
เอาพี่น้องเฮ็ดไข่
อืม
คอยบายมัน ฝนตกหากะเศร้าว่ะเนาะฝนตกบ่แห้ง
อืม
ต่างมาตกคิดตะกี้ว่าคิดว่าวันที่เศร้ายังว่าวันที่เศร้าหาบ่ ได้ยินเขาจะว่าดอกลงวัดมาเศร้า
วันที่เท่าไรสันเดียวนี่
วันที่19แม่
คนมาก่อนบ่
แม่น คนมาก่อนมาเห็นในนาโต่งจะนะเห็นปลาเข่ง
บ่
แม่น ตะกี้ว่าสิพากันเอาเบ็ดไปสีดเอ้ยน้ำมันใส ก็เลยแบบ เจ้ามันสิไล่ค่ะตรงนี้จืดจัก เห็นตลอดอ่ะ
เขาเกี่ยวเขานะใช้ให้ได้
ให้เขาเจ้าเกี่ยวกันสามไห่
แต่ซ้ำให้ผมบ่
ก็สามไห่มันสุกนะก็เราเกี่ยว
เออ เยอะแล้ว
แล้วแต่คนทำพี่น้อง
อืม
หน้าป้านี่แหละเนาะเว้าพื้นหน้าป้าเพิ่นเกี่ยวเขาปากพ้น เขาสามไห่ เขา
ให้บอนแยงแม่บ่ท่านได้เกี่ยวที่
ย่าง เพิ่นยังบ่ทันได้เกี่ยวครับเพิ่นติ่งน้ำแล้วเพิ่น
อืม
ติ่งน้ำแล้วก็ฝนตกมาตลอดก็คือสิบ่เบิดดอกเนาะ น้ำก็ได้
น้ำบ่ได้ไหลแห้งบ่สม่ำเนี่ย
ไหลอยู่ ถึกห้อยน้องกิกกี้เพิ่นส่องเบิ่ง
ไปเห็ดก็บ่ได้คือจัง
เฮ็ดก็บ่ได้อิหยังได้ปลาซิวจักโตแม่ปลาซิวน้อยเดียวเนาะยิบเดียว
อืม
ส่วนนี้เอามากับสาวพอเมื่อนั่นแหละคันลุงอาสิเขาไปเบิ่งอาสิเห็น แต่บ่มา ยามแรงๆพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกิน
ร่างสิมืดได้แล้วพี่น้อง
แม่นสิเมิดเลย ผ้าก็เปลี่ยนสีเลย ลิงตากก็อ้อมแล้วบัด เห็ดไข่ หอมๆพี่น้อง เห็ดไข่มีชื่อ เพราะว่ามันเปียกก็เลยพากันนั่งกัน นั่งตั้ง ล้างเบิดบ่แม่ใส่แกงหน่อไม้นะ
อืมต้นก็ได้
เอาก็ค่อยล้าง เฮาอยากได้เฮ็ดอันนี้แหละมันงามแล้วนะ
ตาย
เฮ็ดถ่าน ดอกน้อยๆแต่ว่าดอกแหนน เฮ็ดถ่าน มันไปเบิ่งปิ้งปลากะ
มันก็เปลี่ยนตาเลย
กำลังเริ่มเรืองใหญ่เอ้ยเป็นตะกินอะไรพอดีอะไรกินกับหน่อไม้เจ้า แกงหน่อไม้ ยังจมคำ
ยังไม่ก็แม่สิแกงกับแกงแม่
เออ
แกงแล้วก็
แม่นเฮาสิตำหมักแตงพอดีเลย
เนี่ย
น้องมากินปิ้งปลานำกันเด้อแซ่บๆ ปลายามนี้มันๆอยู่แล้ว เพราะว่าเขาออกเลย อย่าไม่ไว้อย่าเข้ามา ไผอันนั้นนะสบายดีปะลุงไว้ไว้ เนย หาย สบายดีปะลุงไว้ไว้ โอ้ยจะควมทีนี้นางงาม นางงามจักรวาลมาพี่มาผีกปลานี่
ปลาหน่อย
แม่นบ่ปลาเนย
ปลาหน่อยกิน
แม่นบ่ปลาเนยนะฮะ
เอ้ย ปลาหน้าหัวไปเลยนี่นี่ กิน กินเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิตกนะลองเพลงปะลุงพังดู ได้อยุจิหล่อนะใส่จิหล่อ
นี่เนี่ย
ให้ใส่จิหล่อ
นี่เนี่ย
ให้ใส่ จิหล่อร้อยเด้
โยโย่อย่าง
สาวสามจอก สามจอก
แกงลงไปยังอันน่ะ
ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว แม่ยายจิ้นก็นั่งอยู่โกโซ่อยู่
โอ้ยบอกโกโซเสียอะไรมาคำเนี่ย
โบโกโซ่เสร็จอะไรเพิ่นนะ
สร้างมาเบาพี่น้องโอ้ย สร้างหาเบาแม่นแท้เด้ อันนี้ตะเวนโตกินคำค่อยค่อยคำจะลงเลงพี่น้องเอ้ย ถึงยามแรงดอกยามง่ายอยากแต่กินดอกแก้ว อยากแต่กินดอกลงทองปากคองแรงใกล้สิค่ะ
ยามแรงๆพี่น้อง ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเบิดสุขุสุคนเด้อให้วิตภัยหลายๆก็ขอให้วิตไปด้วยกันเนาะจากโควิดพี่น้อง ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนอยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ในประเทศต่างประเทศก็ให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุคนเนาะ
สาธุพวก FC ทุกท่านเด้อให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็ง
แม่นที่เขามาหับส้มน้องคำ ล้ำให้อีกนะยาย ล้ำอวยพรหน่อย
โอ้ยล่ำจังไดเด้ลูกหลานนั่นคำแดง
ก็ให้ทุกท่านจงมี
อันนี้ขอให้น้อพวกท่านถูกท่านทั้ง FC ให้อยู่ดีดอกมีแห้งสู่คนดอกเด้อเจ้า และอย่าได้มีดอกแนวลายอันตรายขอให้ได้เจ้าพ้นผ่าน โลกอีหยังไพ่อีหยังบ่ให้มาเจ้านี่ต้องให้ซุ้มเจ้าแม่นอยู่ดี ทั้งครอบครัวเฮือนซานทั้งญาติพี่น้องผู้อยู่ไกลยกอยู่ไกลเขตทินดอกทั้งไทย ทั้งเมืองนอกก็คือกัน ให้อยู่ดีดอกเด้อเจ้า และบ่ให้มีคะแนวต้องอันตรายบ่ให้ใกล้บ่ให้คาย อันนี้เด้อนับแต่โทษนั่นหลายหลายนับแต่แนวหลายหลายไกลไกลบ่ให้มี พวก FC นะถูกท่านผู้เป็นทาน ดอกทั้งสม แม่ยายจืนเล่ากะขอนอกาบกลมเด้อเจ้าให้อยู่เย็น
เนื้อปลา
ทั้งบุตรีตาน้อยภรรยาก็ให้สุขยิ่งหาเงินทองขอให้ได้นั่นยิ่งขึ้นเด้อเจ้าแม่นผู้คน
ปลากำลังสุก
บ่ให้ทุกข์บ่ให้จนให้มีแต่นอสำบาย
น่ะนะปลาไปสิบนะ
อันตราย
ปลาขาวเอาหมักแตงมาล่าง
ดอกไผ่ทุกข์บ่ให้มีดอกมาตอง
ตำแตงเป็นหยังตำแตง
ตามกินกับอัน
อยู่ในเฮือนอยู่ในห้องพากันปกครองให้มีแต่นั่นล่ะสุขยิ่ง สาธุเด้อแม่ใหญ่จืนขอปาคุณดอกมือนี้เด้อเจ้าแม่นสู่คน พวก FC ผู้อยู่ไกลนะอยู่ใกล้ให้มีแต่ดอกสุขี บ่ให้มีอาคีเบียดเบียนดอกซุ้มเจ้า พากันอยู่เย็นดอกเป็นแล้ว อยู่ในเฮือนดอกในซานโทษอีหยังพญาตหยังก็ให้พ้นเจ้านี่พาน
พังเอาเด้อพี่น้อง
สุขสำราญเด้อพี่น้อง
มาพังนำกันเด้ อ เพิ่นสิลาไปแล้ว เพิ่นลาคลิปแล้ว เบิ่งพังนำกันเด้อ
ให้อยู่เย็นสาธาเอ้ยเอ้ยลานา
สวดเลยจืดนะพี่น้อง
สวดสวดพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อ เสียงแม่ใหญ่จืดนี่พี่น้องเอ้ยขอให้ทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามารับชมช่องน้องคำนำโชคเนาะมื้อแลงนี่เฮาก็สิได้กินปิ้งปลานั่นแหละเนาะคืออาหารยามมื้อแลงเฮา เฮาก็สิอำลาพาจากไปแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านจงสบายดีเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อสบายดี
สบายดีจ้า
<laughs> มาเบิ่งปิ้งปลาเฮาอีกรอบหนึ่ง เหลืองแล้วเฮาก็สิพอดีแหละ กินกับตำบักแตง ไปก่อนเด้อ